เธอเป็นพ่อมดผู้ฝึกฝนซึ่งหาได้ยากในรอบพันปี แต่เพื่อไม่ให้แต่งงานกับลูกชายนายกรัฐมนตรี เธอเรียกชายที่แข็งแกร่งจากเครื่องบินลำอื่น โดยไม่คาดคิด ชายผู้แข็งแกร่งคนนี้แต่งงานกับราชินีอย่างเร่งรีบก่อนที่เขาจะเข้าใจสถานการณ์ ในการประชุมรัฐมนตรีหลายวันต่อมาบรรดารัฐมนตรีเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเขา พวกรัฐมนตรีได้ยินว่าราชินีติดอยู่ในกลุ่มตอนที่เธออยู่ทางเหนือ แต่ราชินีประสบความสำเร็จในการฝึกฝน ในสถานการณ์ที่ยากลำบากบรรดารัฐมนตรีร่วมแสดงความยินดีกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เสด็จขึ้นสู่ชั้นที่ 9 ราชินีเป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยากในราชวงศ์เกรท เยน แต่ในการประชุมวันนี้พวกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเจ้าชายมากขึ้น มีข่าวลือว่าเจ้าชายเพียงแต่จะกินดื่ม และสนุกสนานไม่มีทักษะ และไม่มีการเพาะปลูกเขาเป็นคนสิ้นเปลือง บรรดารัฐมนตรีต่างเห็นพ้องต้องกันว่า คงเป็นเพราะรูปลักษณ์อันงดงามของเจ้าชายทำให้พระนางสับสน พระนางจึงทรงอภิเษกสมรสกับพระองค์ แต่ก่อนหน้านั้นนายกรัฐมนตรีอยากให้สมเด็จพระราชินีทรงอภิเษกกับพระราชโอรสมาโดยตลอด ตอนนี้แผนนี้ถูกเจ้าชายขัดขวางกระทันหัน นายกรัฐมนตรีจะไม่ปล่อยเจ้าชายไปในวันนี้แน่นอน คำพูดเหล่านี้ได้ยินโดยนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งเดินเข้ามานายกรัฐมนตรีโกรธมากเมื่อได้ยินคำพูดเหน็บแนมเหล่านี้ และวันนี้ก็มีอีกที่หนึ่งถัดจากเก้าอี้มังกรเหนือห้องโถงใหญ่ หลิวซือเหมยลูกชายของนายกรัฐมนตรีมองดูตำแหน่งนั้นแล้วโกรธมาก เพราะเขาคิดว่าเดิมที่ตำแหน่งนั้นเป็นของเขาแต่เขาไม่คาดคิดว่าจู่ๆจะถูกผู้แพ้แย่งชิงไป หลังจากนั้นไม่นานราชินีและเสี่ยวเทียนก็เดินเข้ามาด้วยกันราชินีนั่งตรงบนบัลลังก์มังกร แต่เสี่ยวเทียนมองไปที่เก้าอี้ข้างเก้าอี้มังกรแล้ว รู้สึกลังเลเล็กน้อย เพราะลวดลายบนเก้าอี้อีกตัวเป็นนกฟีนิกซ์และตามธรรมเนียมแล้วนกฟีนิกซ์ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิง ในฐานะผู้ชายเสี่ยวเทียนไม่อยากนั่งเก้าอี้ตัวนี้ เมื่อราชินีเห็นเสี่ยวเทียนแข็งตัวอยู่ตรงนั้นเธอก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น เสี่ยวเทียนมองไปที่เก้าอี้และลังเลที่จะพูด แต่ราชินีสังเกตเห็นความคิดเล็กๆน้อยๆของเสี่ยวเทียน ดังนั้นราชินีจึงริเริ่มช่วยเหลือเสี่ยวเทียน เธอสั่งให้พนักงานสองคนเปลี่ยนเก้าอี้เป็นเก้าอี้ธรรมดา หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้ว ราชินีก็มองเสี่ยวเทียนเทียนและขอให้เขานั่งลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นเสี่ยวเทียนก็ตระหนักว่าทั้งหมดนี้เป็นละครที่กำกับและแสดงโดยราชินีจุดประสงค์ของราชินีคือการให้รัฐมนตรีเห็นว่าราชินีให้ความสำคัญกับเสี่ยวเทียน เสี่ยวเทียนคร่ำครวญว่าราชินีมีความคิดมากมายในใจเธอ ดังนั้นเขาจึงร่วมมือกับราชินีอย่างรวดเร็วและแสดงต่อ เสี่ยวเทียนจึงนอนบนเก้าอี้ตัวนี้และไขว่ห้างเสี่ยวเทียนแสดงความภาคภูมิใจอย่างเต็มที่ การแสดงของเสี่ยวเทียนทำให้ใบหน้าของจงลี่สวงด้านล่างยิ้มได้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่นานบริวารของราชินีก็ขอให้รัฐมนตรีพูดถึงเรื่องสำคัญทีละเรื่อง นายกรัฐมนตรีเป็นคนแรกที่ยืนขึ้นและกล่าวว่า เขามีเรื่องสำคัญมากที่จะหารือกับราชินีด้วยตนเอง สมเด็จพระราชินีทรงทราบดีว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการบางอย่างอย่างแน่นอน หากนั้นนายกรัฐมนตรีจึงเริ่มรายงานผลการดำเนินงาน เสี่ยวเทียนฟังรายงานของนายกรัฐมนตรีและถอนหายใจในใจว่า นายกรัฐมนตรีก็เป็นรัฐมนตรีที่มีความสามารถเช่นกัน คำพูดและการกระทำของนายกรัฐมนตรีไม่มีที่ติและเขาสามารถอนุมานได้แม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ในซินเจียงตอนใต้ ดูเหมือนว่าการพัฒนาอย่างรวดเร็วของราชวงศ์ต้าหยานมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีคนนี้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากนายกรัฐมนตรีมีความสามารถมาก เมื่อเขามีความทะเยอทะยานเป็นเรื่องยากสำหรับราชินีที่จะทวงสิทธิ์ในราชวงศ์กลับคืนไปจากเขา แน่นอนหลังจากรายงานผลงานของเขาแล้ว นายกรัฐมนตรีก็เริ่มทำให้เสี่ยวเทียนอับอายนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเสี่ยวเทียนไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นเจ้าชายได้ นายกรัฐมนตรีขอให้ราชินียกเลิกตำแหน่งเจ้าชายของเสี่ยวเทียน และต้องการให้ราชินีสังหารเสี่ยวเทียนโดยตรง ทันทีที่มีการพูดถ้อยคำเหล่านี้ รัฐมนตรีเหล่านี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม โดยอัตโนมัติกลุ่มหนึ่งสนับสนุนพระราชินีและอีกกลุ่มสนับสนุนนายกรัฐมนตรี และเสี่ยวเทียนยังคงนั่งสบายๆบนเก้าอี้ดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นราวกับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขา